ไม่กินไม่ใช้ตลอดไปนี่เออนักเมตตามองกรุณาพุทธานีทายินดียักเอ็นดูสแปะเอา <laughs> คุณพ่อไปตัดแปะนะเอาคุณแม่คุณลูกคุณยายไว้ก่อนนะไม่ใช่กลับมาแล้วไปงอน
เอาลูกนิมิตนะ ญาติโยม ตามกำลังศรัทธา ใครได้อะไรอ่ะ
เกตชาติมาพร้อมกันอ้อมล้อมรอบรอบทั่วอนัตตา ลาตเทมานาเกเตสมันตาตตโยชนะตาตาชา พุทธจาลปาริเกเต รักขันโตตุรักขันตุอิมัตมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดเทศมาเดเทจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันล้อมล้อมรอบ เทวังอุดรรัตมิปะสังขานังทุกขโลกภยังวิวัจใจเอสัพพทุกสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตเนียจันไรวิวัจใจเอสัพพะทานังสัพพะลาภัง
สาธุ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคุณโยมนะ ปิดทองลูกนิมิตแล้วก็เรียนเชิญทางทางนี้นะคุณโยมนะ
พระวัน เต รักขันโต นุรักขันโตอิมัตมิงมงคลจักรวาล
บูชากระเบื้อง บูชาหลอดไฟนะคุณโยมนะ คุณโยมนะ
ขอพระอาจารย์
ทรงสมุนยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดสัตถุไมพันวินาศนี้ก่อนนะโยมนะติดกันซะก่อนเด้อเอาโยมพี่มาถ่ายรูปให้หน่อยเด้อให้ลูกชายสุดหล่อมากใครจะถ่ายรูปเอามาถ่ายแล้วมีโทรศัพท์ควักขึ้นมาถ่ายเลยเจ้าโยมจ๋าให้พนักงานให้คณะกรรมการถ่ายให้ก็ได้นะ ถ่ายเลยโอ้ยวันนี้ด้วยนะเออเก็บไว้เป็นที่ระลึกจ้ะ นี่ทุกวันนี้เราต้องใช้โทรศัพท์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะทำดีที่ไหนถ่ายไว้นะ เอออย่าคิดว่าไม่สำคัญนะเวลาเราไปดูเนี่ยโอ้โหนะมีความสุขใจ นะมีความเชื่อ
ใจ จันทิรักษ์ คุณสุขีจันทิรักษ์ คุณอ่อนคำจันทิรักษ์
เทวังอุดรรัตมิปะสังขานังทุกขโลกภย